สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานความเชื่อ หรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์อันยาวนานมาเล่าสู่กันฟังครับ นั่นก็คือตำนานน้ำท่วมโลก ซึ่งเหตุการณ์นี้นั้นมีระบุในตำนานต่างๆมากมายนะครับ และไม่เพียงแต่ในอดีตเท่านั้น เพราะแม้ว่าในอนาคตเองก็มีคำทำนายเกี่ยวกับวันสิ้นโลกด้วยมหันตภัยน้ำท่วมครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นด้วยเอาละครับ ไม่อยากเกริ่นมาก เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปฟังเรื่องราวตำนานที่อาจเป็นเหตุการณ์จริงในประวัติศาสตร์อันนี้กันเลยครับ มีคำกล่าวว่าหนึ่งในความเป็นไปได้สูงสุดที่ทำให้อารยธรรมสมัยก่อนประวัติศาสตร์ล่มสลายไป ก็คือน้ำท่วมครั้งใหญ่ และเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานเช่นนั้นมีอยู่มากมายตามพื้นที่ต่างๆของโลก แต่ท่ามกลางตำนานเหล่านั้นมีเรื่องราวน้ำท่วมครั้งใหญ่ของโนอาห์ที่เกิดขึ้นในคัมภีร์ไบเบิลภาคพันธสัญญาเดิมมีชื่อเสียงมากที่สุด เรื่องโดยย่อก็มีว่านะครับ พระเจ้าได้พิโรธมนุษย์ที่ตนสร้างขึ้นว่าทำตัวเลวร้ายมากขึ้นทำให้ความชั่วแผ่กระจายไปทั่วผืนโลก ดังนั้นพระองค์จึงได้ตัดสินพระทัยนะครับ บันดาลให้เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ เพื่อที่จะทำลายล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ แต่พระองค์เลือกช่วยโนอาห์ผู้รักความยุติธรรมและครอบครัวของเขา จึงทรงให้โนอาห์สร้างเรือขึ้นมา จากนั้นพวกโนอาห์ได้ทำการสร้างเรือขนาดใหญ่ หลังจากสร้างเรือแล้วได้นำครอบครัวและสัตว์อย่างละคู่ขึ้นเรือ จนต่อมาไม่นานน้ำท่วมใหญ่ที่พระเจ้ากล่าวเตือนก็บังเกิดขึ้น ฝ่ายโนอาห์และพรรคพวกของเขาก็อาศัยอยู่บนเรือนั้น และสามารถผ่านพ้นน้ำท่วมไปได้ ตำนานกล่าวไว้อย่างนี้ แต่ผู้คนจำนวนมากก็ไม่คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง เป็นเพียงเรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อแสดงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในเชิงศาสนา แต่ผู้ที่วิจัยคัมภีร์ไบเบิลภาคพันธสัญญาเดิมก็ยืนกรานว่าน้ำท่วมนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเมื่อหลายพันปีก่อน เพราะนอกจากในพันธสัญญาเดิมแล้ว โลกนี้ยังมีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับน้ำท่วมครั้งใหญ่อีกมากมาย ไม่ใช่แค่โนอาห์หรือพระเจ้าในคริสตศาสนาเท่านั้นที่มีตำนานเรื่องน้ำท่วมโลก แต่ว่าตำนานน้ำท่วมโลกนั้นเป็นเสมือนเรื่องเล่าเก่าแก่ที่มนุษย์เรามีร่วมกันไปซะแล้ว ในแทบทุกอารยธรรมโบราณของมนุษย์นั้นพบตำนานหรือเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับน้ำท่วมโลกด้วยกันแทบทุกที่ ตัวอย่างเทพนิยายที่เกี่ยวข้องกับน้ำท่วมโลก ซึ่งเล่าสืบต่อกันมาในพื้นที่ต่างๆทั่วโลกมีดังนี้ เทพนิยายของกรีกโบราณเล่าว่าเทพเจ้าซุสโกรธเหล่ามนุษย์ จึงบันดาลให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ แต่ดูคาลิอัน ลูกชายของโพเทมิอัส ผู้เป็นเทพไททันพร้อมด้วยภรรยาได้สร้างเรือขนาดใหญ่ขึ้นมาตามคำแนะนำของพ่อและลงเรือหนีน้ำท่วมไปได้ คัมภีร์ของศาสนาฮินดูเล่าว่าพระวิษณุเทพหรือพระนารายณ์ได้แปลงกายเป็นปลามาให้คำแนะนำแก่พระมนูว่าจะเกิดน้ำท่วมในอีก7วันให้หลัง ให้นำเมล็ดพันธุ์พืชทั้งหมดและพานักบวชลงเรืออพยพหนีไปเมื่อเวลาผ่านไป7ทิวาราตรีได้เกิดท้องฟ้ามืดครึ้มไปทั่วมีฝนตกหนักติดต่อกัน7วัน7คืนเกิดแผ่นดินสั่นไหวไปทั่วแล้วก็เกิดคลื่นยักษ์ขนาดใหญ่มหึมาพัดถาโถมเข้าสู่ฝั่งไปทั่วโลกคนทั้งโลกต่างหนีตายกันอย่างอลหม่านแต่ก็ไม่พ้นถูกคลื่นยักษ์กลืนหายไปสิ้นพระมนูเห็นเช่นนั้นจึงตั้งจิตอธิษฐานสวดมนต์วิงวอนบูชาพระวิษณุและแล้วก็มีเรือลำใหญ่มหึมาปรากฏขึ้นพระมนูจึงเร่งขนพืชพันธุ์ขนเหล่าสรรพสัตว์และเหล่าฤาษีมุนีลงเรือในทันทีตามที่บอกจากนั้นพระวิษณุในร่างปลาก็ทรงลากเรือนั้นฝ่าคลื่นยักษ์ออกไปอย่างปลอดภัยตำนานนี้อยู่ในมัตสยาวตารซึ่งเป็นอวตารปางหนึ่งของพระนารายณ์นั่นเอง เทพนิยายของชาวแอซเท็กประเทศเม็กซิโกเล่าว่าเกิดน้ำท่วมขึ้นยาวนานต่อเนื่องกันถึง52ปีแต่สามีภรรยาคู่หนึ่งซึ่งฟังคำแนะนำของเทพเจ้าก่อนเกิดน้ำท่วมได้เข้าไปซุกตัวอยู่ในลำต้นไทรประหลัดที่เจาะเป็นโพรงจึงรอดตายจากน้ำท่วมมาได้ เทพนิยายของเผ่าโฮปิอเมริกาเล่าว่าผู้สร้างพิโรธมนุษย์ที่มนุษย์ทำตัวเลวร้ายลงจึงส่งน้ำท่วมมาทำลายล้างยกเว้นเพียงแค่คนบางกลุ่มที่ได้รับการอภัยโทษผู้คนที่ได้รับการอภัยได้เข้าไปซุกตัวอยู่ในโพรงลำต้นกกขนาดยักษ์ที่ข้ารับใช้ของผู้สร้างสร้างขึ้นพวกเขาลอยตามน้ำไปเรื่อยๆจนไปถึงพื้นดิน ในปกรณ์นำเทพของจีนก็ได้มีบันทึกถึงเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่จนเกิดความพินาศไปทั่วคือมีเทพบางแห่งบอกมนุษย์2คนที่รอดจากภัยพิบัติครั้งนี้ได้แก่เทพเจ้าฮกฮีและเทพเจ้านึงวาสีซึ่งตามตำนานระบุว่าเทพเจ้านึงวาสีเป็นกนิษฐาของเทพเจ้าฮกฮีทั้งสองพระองค์ได้หนีภัยน้ำท่วมไปบนเทือกเขาสูงที่เรียกกันว่าเทือกเขาคุนลุนและได้รับสารจากสวรรค์ว่าให้ทำการสร้างมนุษย์ขึ้นทั้งสองพระองค์จึงสร้างมนุษย์ขึ้นมาจากดินโดยทำการปั้นเป็นหุ่นรูปคนเมื่อรูปปั้นดินได้รับปราณจากฟ้าและดินจึงเกิดมีชีวิตขึ้นทั้งสองพระองค์จึงถือเป็นเทพบิดรและเทพมารดรของมนุษย์แม้กระทั่งแถบบ้านเราก็ยังมีตำนานน้ำเต้าปุงด้วยนะครับซึ่งเล่าว่าการเก่าเล่ามามีคนผู้ใหญ่3คนคือปูลางเซิงขุนเด็กและขุนคานทั้งสามสร้างบ้านเมืองอยู่ที่ราบลุ่มทำนาได้ข้าวได้ปลาก็ไม่เซ่นไหว้ผีแถนแถนจึงโกรธบันดาลให้น้ำท่วมบ้านท่วมเมืองขุนทั้งสามจึงต่อแพพาลูกเมียล่องลอยอยู่จึงรอดชีวิตแล้วน้ำก็พัดเพไปเมืองฟ้าเมืองบนแต่คนเหล่านั้นอยู่เมืองฟ้าไม่ได้พญาแถนจึงให้ลงมาอยู่ตำบลนาบ่อนน้อยอ้อยหนูพร้อมกับให้ควายเขาลูกมาทำนาด้วยอยู่มา3ปีควายตัวนั้นก็ตายจนกระทั่งต่อมาเกิดเครือน้ำเต้าออกมาจากรูจมูกของควายเมื่อน้ำเต้าแก่คนทั้งหลายก็เกิดมาอาศัยอยู่ในน้ำเต้านั้นจนเป็นต้นกำเนิดของมนุษย์ในอุษาอาคเนย์ตามตำนานน้ำเต้าปุง เรื่องราวเหล่านี้เป็นเพียงส่วนน้อยนะครับของตำนานน้ำท่วมโลกที่มีอยู่ทั่วโลก ยังมีเรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมาในทำนองเดียวกันอีกมากมาย เช่น ตำนานของไอร์แลนด์ ตำนานของชนเผ่ามายา ตำนานชนเผ่าอินคาของประเทศเปรู ตำนานของคาบสมุทรเกาหลี และตำนานของอินโดนีเซีย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นตำนานที่มีรูปแบบว่ามนุษย์ส่วนหนึ่งขึ้นเรือหรือสิ่งอื่นลอยไปตามน้ำเพื่อหนีน้ำท่วม แต่ก็มีข้อสันนิษฐานบางอย่างที่บอกว่าตำนานน้ำท่วมโลกนั้นมีจุดกำเนิดอยู่ที่มหากาพย์กิลกาเมส ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำท่วมโลกในยุคแรกๆที่ค้นพบ ในมหากาพย์กิลกาเมส ซึ่งเป็นตำนานของอารยธรรมเมโสโปเตเมียยุคโบราณ กล่าวถึงกษัตริย์ผู้เป็นวีรบุรุษที่ชื่อกิลกาเมส กล่าวกันว่าท่านเป็นกษัตริย์ที่มีตัวตนจริงในดินแดนอูรุกหรือประเทศอิรักในปัจจุบันเมื่อประมาณ 2,000 กว่าปีก่อนคริสต์ศักราช เรื่องโดยย่อก็มีประมาณว่ากิลกาเมสนั้นเป็นบุตรของกษัตริย์อูรุกกับเทพเจ้า เดิมเป็นคนที่ไม่ดี เป็นกษัตริย์ที่มัวเมาในเรื่องของกามารมณ์เป็นอย่างมาก พระองค์ใช้เวลาในแต่ละวันไปกับการหาสาวงามมาสนองตัณหาของตัวเอง จนต่อมาได้พบกับเอนคิดู ซึ่งกลายเป็นสหายรัก จึงทรงเลิกพฤติกรรมร้ายกาจที่เคยทำ จากนั้นทั้งสองได้ออกเดินทางท่องเที่ยวและพบเจอการผจญภัยมากมาย จนต่อมาทั้งคู่ไปขัดแย้งกับเทพ จนทำให้เหล่าเทพตัดสินใจให้เอนคิดูล้มป่วยและเสียชีวิตลง ความตายของสหายทำให้กิลกาเมสเศร้าเสียใจเป็นอย่างยิ่ง ทั้งยังเกิดความหวาดหวั่นว่าวันหนึ่งพระองค์จะต้องสิ้นชีวิตลงเช่นเดียวกับสหาย ในที่สุดกิลกาเมสจึงตัดสินพระทัยหาวิธีที่จะทำให้พระองค์ไม่ต้องตาย โดยการออกเดินทางไปยังต้นน้ำแห่งแม่น้ำทั้งมวลของโลก เพื่อค้นหาอุตนาพิชิม มนุษย์ผู้รอดตายจากเหตุการณ์น้ำท่วมโลก และได้รับพรจากเทพเจ้าให้เป็นอมตะ และในตอนท้ายของการท่องเที่ยวนั้น พระองค์ได้พบกับชายผู้นั้น และชายนั้นก็ได้เล่าว่าครั้งหนึ่งในอดีต เขาเคยสร้างเรือเพื่อหนีจากน้ำท่วมที่พระเจ้าบันดาลให้เกิดขึ้น เมื่อเทพเจ้าผู้สร้างตามตำนานของชาวซูเมอร์ ต้องการบันดาลให้น้ำท่วมโลกเพื่อลบล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ เทพเจ้าแห่งแม่น้ำจึงได้ส่งสารมายังบุรุษนามว่าอุตนาพิชิม ให้ทำการรื้อบ้านและต่อเรือ เมื่อเสร็จแล้วให้พาครอบครัวและเหล่าสัตว์แต่ละพันธุ์ขึ้นเรือไปด้วย จนทำให้เขารอดพ้นมหันตภัยน้ำท่วมไปได้ จากนั้นจึงได้รับพรจากเทพเจ้าให้เป็นอมตะ กิลกาเมสอยากเป็นอมตะเช่นนั้น แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นดังหวัง แม้จะผิดหวังจากความพยายาม แต่พระองค์ก็ได้เข้าใจถึงสัจธรรมของชีวิต จากนั้นกิลกาเมสจึงได้สั่งให้ขุนนางจารึกเรื่องราวการเดินทางของพระองค์ไว้ที่ฐานประตูเมือง และกลายเป็นตำนานที่เล่าขานมานานนับพันปี นี่ก็คือเรื่องราวโดยย่อนะครับ เกี่ยวกับตำนานน้ำท่วมโลกจากทั่วทุกมุมโลก แล้วน้ำท่วมใหญ่เคยมีจริงหรือไม่ในประวัติศาสตร์ มีข้อถกเถียงมากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้ จนกระทั่งมีผู้ออกความเห็นว่าการที่ตำนานน้ำท่วมมีอยู่ทั่วโลกเช่นนี้ สันนิษฐานได้เพียงอย่างเดียวว่าน้ำท่วมใหญ่ระดับโลกเคยเกิดขึ้นจริงมาก่อนในอดีตอันยาวนานมาแล้ว ทั้งในแง่ความเป็นจริง มันก็มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ โบราณคดี และธรณีวิทยาที่สนับสนุนเรื่องนี้อยู่พอสมควร ในเว็บไซต์ National Geography ฉบับภาษาไทย มีบทความที่น่าสนใจที่ชื่อ หรือตำนานน้ำท่วมโลกจะมาจากน้ำท่วมใหญ่ในยุคน้ำแข็ง บทความนี้เกริ่นถึงเรื่องตำนานน้ำท่วมโลกในปกรณ์นำต่างๆ ไว้เช่นกัน จากนั้นก็ได้ทำการวิเคราะห์แล้วระบุว่าจากหลักฐานด้านโบราณคดีและบรรพชีวินวิทยา บ่งชี้ว่าในอดีตทะเลหลายแห่งยังคงเป็นเพียงทะเลสาบที่มีผู้คนตั้งถิ่นฐานและอารยธรรมรอบๆ ในขณะที่ชายฝั่งปัจจุบันเองกลับเป็นพื้นแผ่นดิน และต่อมาดินแดนเหล่านี้ถูกมหาสมุทรรุกล้ำกลืนกินเข้าไป ก่อให้เกิดทฤษฎีที่ว่าเมื่อราวหลายพันปีก่อนในยุคน้ำแข็งสุดท้ายธารน้ำแข็งที่เริ่มละลายได้ส่งผลให้ระดับน้ำทะเลบนโลกเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งในความเป็นไปได้มากที่สุดของมหาตำนานน้ำท่วมโลกก็คือภัยพิบัติในทะเลดำช่วงยุคหินใหม่เมื่อประมาณ 7,600 ปีก่อน เมื่อระดับน้ำในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากในช่วงปลายยุคน้ำแข็งสุดท้าย จนส่งผลกระทบต่อระดับน้ำในทะเลดำทำให้พื้นดินโดยรอบทะเลดำจมลงไปใต้น้ำ เพราะเมื่อระดับน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆ ทิวเขาเตี้ยๆที่เป็นปราการกั้นน้ำตามธรรมชาติจึงรับแรงดันน้ำไม่ไหว สุดท้ายปริมาณน้ำอันมหาศาลจึงไหลเข้าท่วมยังทะเลดำที่เคยเป็นทะเลสาบในอดีต พื้นน้ำกลืนกินชายฝั่งให้ถอยร่นไปมากถึง 800 เมตร จนในที่สุดทะเลสาบน้ำจืดก็กลายเป็นทะเลน้ำเค็มที่มีระดับน้ำสูงกว่าเดิมถึง 150 เมตร ผู้คนที่ตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณดังกล่าวเดิม จึงต้องอพยพย้ายที่อยู่ใหม่ คงเหลือไว้แต่ร่องรอยอารยธรรมที่จมหายไปกับสายน้ำจากนั้นบทความก็มีการอ้างถึงวาเลนตินา ยันโก ฮอมบัก นักวิจัยจากสถาบันวิทยาศาสตร์ประยุกต์อวารอน รัฐเมนิโทบา ในแคนาดา และออเดร เซปาไลกา จากสถาบันภูมิศาสตร์ในกรุงมอสโก ซึ่งมองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้รุนแรงและรวดเร็ว เช่นในตำนานหรือพระคัมภีร์ หากเป็นการเพิ่มสูงขึ้นของระดับน้ำทะเลทีละน้อย ตลอดระยะเวลา 1,000 ปี ซึ่งจากการวิเคราะห์ตะกอนและข้อมูลแผ่นดินไหวในทะเลดำบ่งชี้ว่าน้ำจากทะเลอื่นๆได้ไหลเข้าท่วมยังบริเวณนี้ตั้งแต่ 14,000 ปีมาแล้ว และค่อยๆผลักดันให้ผู้คนออกไปตั้งถิ่นฐานยังภูมิภาคอื่น เหตุการณ์นี้คือต้นกำเนิดของตำนานน้ำท่วมโลกใช่หรือไม่ บทความนี้มองว่ามีความเป็นไปได้มากที่เหตุการณ์น้ำท่วมโลกในอดีตจะถูกเล่าปากต่อปากจากรุ่นสู่รุ่นจนในที่สุดก็กลายมาเป็นตำนานที่มีรายละเอียดผิดเพี้ยนไปจากเดิมในหลายวัฒนธรรม จากนั้นก็อ้างถึงเคเลน อาร์มสตรอง ผู้เขียนหนังสือ A History of God มองว่าในอดีตเมื่อผู้คนเป็นประจักษ์พยานของเหตุภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่ไม่สามารถหาคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ได้ ตามธรรมชาติคนเราต้องการคำตอบเพื่อคลายข้อสงสัย ตลอดจนความโศกเศร้าจากการสูญเสีย ดังนั้นตำนานหรือคำอธิบายเหนือธรรมชาติจึงเกิดขึ้น ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆก็คือลองจินตนาการว่าเราเป็นมนุษย์ยุคหินเมื่อ 7,600 ปีก่อนที่เชื่อว่ามีเทพเจ้าสิงสถิตอยู่ทั่วไปตามธรรมชาติและเราก็อาศัยอยู่กับธรรมชาตินั้นเป็นอย่างดีแต่อยู่มาวันหนึ่งแหล่งธรรมชาติเช่นน้ำที่เราเคยฝากชีวิตเอาไว้กลับเพิ่มระดับขึ้นมาอย่างกระทันหันจนท่วมพื้นที่ทำกินไปจนถึงท่วมที่อยู่อาศัยจนเกิดความเสียหายคนในอดีตถ้าไม่คิดว่านี่คือน้ำท่วมโลกจากพระประสงค์ของพระเจ้าแล้วเขาจะอธิบายเหตุการณ์ที่ยังหาคำตอบไม่ได้ในยุคที่เทคโนโลยียังไม่เจริญก้าวหน้าว่าอย่างไรล่ะครับมันก็เป็นที่น่าคิดเช่นกัน แล้วที่อื่นๆก็มีน้ำท่วมโลกทำไมต้องล้างโลกเหมือนกันเรื่องนี้คราวจุงนักจิตวิทยาวิเคราะห์ที่สนใจประกรณ์นำตำนานต่างๆก็ให้ข้อสังเกตว่าทำไมนะในอารยธรรมต่างๆแม้ว่าจะอยู่กันคนละพื้นที่แต่มนุษย์กลับมีจินตนาการมีความคิดฝันหรือความเชื่อต่างๆที่คล้ายกันจนน่าแปลกใจเช่นเรื่องการสร้างเรือให้รอดพ้นจากการล้างโลกคราวจุงเลยเสนอแนวคิดที่ว่ามนุษย์เรามีสิ่งที่เรียกว่าจิตเหนือสำนึกร่วมคือเป็นคล้ายๆกับคลังความคิดฝันบางอย่างที่มนุษย์มีร่วมกันพูดอีกทำนองก็คือว่ามนุษย์ก็คงเจอเรื่องราวหรือมีความคิดต่ออะไรรอบตัวคล้ายๆกันและกรณีน้ำท่วมโลกก็เป็นเช่นนั้นคือมนุษยชาติก็มักจะอธิบายสิ่งต่างๆรอบตัวว่ามันเกิดขึ้นมายังไงในมุมมองของเขาแล้วทำไมอำนาจแห่งการทำลายต้องเป็นน้ำลองนึกย้อนกลับไปในครั้งมนุษย์ยุคก่อนอุตสาหกรรมในยุคนั้นมนุษย์ต่างอยู่ร่วมกับธรรมชาติและสิ่งที่สำคัญก็คือน้ำเราจะเห็นได้ว่าอารยธรรมต่างๆของมนุษย์ยุคแรกๆจึงเป็นอารยธรรมแบบลุ่มน้ำนั่นก็คือมนุษย์ต้องพึ่งพาและยอมรับอำนาจแห่งสายน้ำทั้งในการดำรงชีวิตเพาะปลูกเกษตรกรรมรวมไปถึงตัวของอารยธรรมวัฒนธรรมของตนเองอีกด้วย เอาละครับนี่ก็คือข้อถกเถียงเกี่ยวกับตำนานน้ำท่วมโลกที่ทางเรานำมาเล่าในวันนี้อาจจะกระทบกับความเชื่อบางอย่างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ร่วมแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ